งานของเราเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ครับมาจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ วงนี้มีชื่อวงว่าวิวาเช่ขอเสียงปรบมือด้วย
ชมแล้วชมเล่า เฝ้าชะแง แลดู เพลิดอยู่ ไม่รู้ลืมเลือน นวล แสงเดือนของยามตา แสงจันทรา ส่องเรื่องฟ้าฟ้า ส่องเรื่องฟ้าฟ้า ไกล แสงจันทร์ มิสเตอร์ฮัมเบอร์ Bridgeman. So low.
ชมงามที่ เปรียบเดือน แสงงาม ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้จะคงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิด บอกกับเขาฉันโทรผิด ผิดเองที่เป็นคนมาทีหลัง แล้วยังไปรักเธอ เป็นแค่คนที่เธอต้องการคุยแก้เหงา เป็นแค่ที่ระบายเมื่อมีเรื่องกับเขา เธอโทรหากัน คุยจนเช้าจนข้ามคืนแค่เหงาไปวันวันก็พอรู้ ไม่ว่าใจไงก็คงต้องคืนดีกับเขา เฝ้าถามใจตัวเองเท่าไรก็ยิ่งเหงา ยังคิดถึงเธอ เมื่อเธอหายไปคืนนี้อยากจะรู้ว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา เขารู้ว่าคงไม่ได้คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิด บอกเขาฉันโทรผิด เองที่เป็นคนมาที่หลัง แล้วยังไม่รักเธอ รู้ ไปทางที่เธอจะโทรกลับมา ก็คงไม่มีนาทีที่เธอโทรมาหา ต่อให้เฝ้ารอ รอจนเช้าจนข้ามคืน ก็เหงาไปคนเดียวก็พอรู้ ไม่ว่าใจไงคงต้องคืนดีกับเขา เฝ้าเตือนตัวเองเท่าไรใจก็ยิ่งเหงา ยังคิดถึงเธอ เมื่อเธอหายไปคืนนี้อยากจะรู้ว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา กับเขารู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิด บอกเขาฉันโทรผิด เองที่เป็นคนมาที่หลัง ไม่ต้องรับสาย ถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้ฉันคงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิดบอกกับเขาฉันโทรผิด ผิดเองที่เป็นคนมาทีหลัง ต้องรักเธอ ถ้าเธอไม่เหงา บอกเขาก็รู้ฉันคงไม่แค่คนอย่างฉัน แค่คนโทรผิด บอกเขา เองที่เป็นคนมาทีหลัง แล้ว ยังไป รัก เธอ
เอานะโอเคครับขอเสียงปรบมือให้วิวาเช่ด้วยนะครับผมก็ลังเลว่าเขาจะมีลูกเต้นอะไรหรือเปล่า เปิดตัวมาเชิญด้านล่างเลยครับเชิญด้านล่างเลยครับเปิดตัวมาแบบบอยแบนด์ผมเข้าใจว่า D2B แน่นอนนะฮะกลายเป็นเป๊กออฟไอซ์มาเชิญครับ inner นักร้อง3คนนี้มาเต็มสุดๆเลยทีเดียวครับเชิญครับ มาครับวิวาเช่จากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองครับ เหนื่อยไหม เหนื่อย ครับปล่อยสุดไหมปล่อยสุดไหม ไม่มีแล้วใช่ไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังคอมเมนต์แล้วกันครับเริ่มจากพี่มาเรียมแล้วกันครับเชิญครับ
ก็ อึ้งอยู่อึ้งอยู่อึ้งอยู่ชอบชอบชอบคือมีรุ่นพี่หลายคนในโรงเรียนก็เป็นบอยแบนด์อาชีพไปแล้วใช่ไหมคะณโพลีแคทเนี้ยคนหนึ่ง มีบาส XB5 อีกคนหนึ่งก็นี่ก็น่าจะเป็น gen ต่อไป รอรับอยู่ที่กรุงเทพนะจ๊ะ <laughs> ก็ คือดีเลยนะชอบชอบดนตรีชอบหลายๆอย่างนะคะชอบโชว์แต่ที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเราโชว์ร้องประสานกันเยอะต้องระวังโน้ตให้ดีโน้ตจะต้องยิ่งตอนที่ a cappella เนี่ยมันต้องเป๊ะต้องแม่นมันจะได้ฟังดูแบบ perfect ขึ้นนะคะถ้าไม่ต้องพูดถึงแล้วถ้าเป๊ะละเหลือโน้ตพอโน้ตเป๊ะเข้าไปอีกเนี่ยรับรองโอ้โหรอรับเลยนะคะที่กรุงเทพจะมีแบบ วงอะไรที่ออกชื่อมีน้องอะไรกันบ้างเนี่ย น้องไอดินวิวาเช่อย่างเงี้ยเหรอ รอรับที่กรุงเทพเลยบอยแบนด์แน่นอน ส่งต่อเลยค่ะ
ครับผมพี่โอครับเชิญครับ
ประทับใจในความเล่นใหญ่ของวงนี้มากนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการนำเสนอการ present ทุกอย่างมันออกมาเป็นธรรมชาติเป็นตัวเอง อันนี้ชื่นชมนะครับ ชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองเป็น ก็ทำได้ดี ส่วนเรื่องร้องก็อย่างที่มาเรียมบอก สำคัญคือการ balance ระหว่างลายสามลายให้ดี เพราะว่าลายหลักมันควรจะต้องชัดที่สุด ในบางท่อนเรากลับได้ยินเสียงคอรัสดังกว่าลายหลักโดยซ้ำในเพลงที่2นะครับ จริงๆ ทุกเพลงไม่ว่าจะเพลงไหนถ้าเกิดเราจะ a cappella หรือจะประสานกันเยอะๆลายหลักต้องออกมาเป็นเสาหลัก แล้วก็คอรัสต้องหลบอยู่ข้างหลังจะกี่เปอร์เซ็นต์จะอะไรอย่างนี้ต้อง balance กันให้ดี แต่เมื่อกี้คือตั้งใจฟังอยู่เอ๊ะคอรัสมันดังกว่าในบางจุดนะครับ ตรงนี้ลองต้องทำการบ้านกันเยอะๆแล้วถ้าอยาก R&B อยากจะโชว์ลูกความเป็น แบบผิวสีหน่อยอะไรเงี้ยเราต้องแกะเยอะๆ ในเรื่องของ pentatonic scale blue scale พวกนี้ฟังเยอะๆ ฟัง จริงๆมีศิลปินหลากหลายมากนะครับ ที่แบบที่เรา ไป แกะเขาได้ พวกแบบถ้ารุ่นเก่าๆก็อย่าง Luther Vandross อะไรอย่างนั้น
ลูเทอร์สตีวีก็
ใช่
สตีวีน่าจะฟังง่ายสุด
ครับ
ถ้าเทียบกับสตีวีวันเดอร์นะคะลูเทอร์แวนดรอสแต่ลูเทอร์เนี่ยมันจะชอบเขาในแง่ของการว่า เขาค่อนข้างเสียงเขาหนาแล้วแน่นแล้วโน้ตเอื้อนเขา
ใช่ใช่
เขาแบบโอ้โหสตีวีจะมีความ แต่ลูเทอร์ก็จะแบบมาจากข้างล่างอ่ะ ขึ้นมา
ใช่
แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนลองไปฟังดูค่ะ
ก็ฝากไว้ว่าแบบไปพัฒนาต่อได้สำหรับนักร้องนะครับสำหรับนักดนตรี พี่คิดว่า คีย์บอร์ดก็โซโล่ได้อย่างมั่นใจดีนะครับ เพลงแรกเนี่ยอาจจะมีเรื่องของจังหวะ tempo ที่มันแบบแกว่งๆบ้างเร่งบ้างในบางจุด ที่เราแบบเฮ้ยเราอยากจะ push เพื่อนอะไรเงี้ยครับ ส่วนเพลงที่สองอะไรนะ If I Ain't โทรผิดเนี่ยพี่ว่า <laughs> เป็นการ combine เอา intro ของ If I Ain't มา เพราะว่าเป็นเพลงใน feel 68 เหมือนกัน ก็ เรียกว่าสร้างสรรค์ดีก็น่าสนใจนะครับ แต่บังเอิญว่าไอ้เพลงแค่คนโทรผิดเนี่ยพี่ทำคอนเสิร์ตใหญ่ของค่ายมาด้วยนะครับ มันก็เลยแต่เป็นเวอร์ชันที่เป๊กกับป๊อปโอ๊ตเขาร้องด้วยกัน โชว์ก็จะประมาณนี้ การ blocking การเปลี่ยนวิธีการร้องกันเข้ามาก็จะประมาณนี้ feeling ที่สำคัญของเพลงนี้ของ 68 เนี่ย มันจะมีจังหวะที่ 4 ที่เราน่าจะเก็บให้มันกระชับ 1 2 3 จับ5 6 1 2 3จับ ไอ้จังหวะ 4 ถ้าเกิดเราเก็บให้คมได้ เพลงมันจะ กระชับขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นยังไงพี่ฝากตรงนี้ไว้ด้วย ชอบครับ
พี่วาโชครับ
ขอบคุณ
พี่เต้นครับเชิญครับ
ครับผมก็ดีใจนะครับที่วันนี้ได้เจอวง แนวที่ผมชอบ Boy II Men ผสม NSYNC นะครับ <laughs> ทั้งเต้นทั้งร้องแบบโอ้โหเฉียบขาดมาก คือตอนเนี้ยครึ่งหลังเนี่ยส่วนใหญ่วงมาขึ้นมาวงเพลงแรกเนี่ยก็ยังจ่อยๆ หรือว่ายังตึงๆอยู่วงนี้ขึ้นมาแบบเฮ้ยขนาดเรายังตึงเลยอะ สนุกครับมาดูสนุกดีแล้วเอาความมั่นใจตรงนี้นะครับเอาไปใช้ตลอดได้ตลอดกาลนะครับมันดีมันทำให้เรารู้สึกว่าพอเรามั่นใจมันก็ส่งพลังออกมามันดูสนุกนะครับแต่ก็ยังไงเราก็ต้องมีสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงกันนะจะให้มันเป๊ะเป๊ะกว่านี้เลยมันจะได้ดีกว่านี้นะครับในส่วนของเรื่องการประสานเสียงเนี่ยที่มาเรียนพูดไปแล้วก็คงประมาณนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของ dynamic เนี่ยอยากจะขอเน้นนิดนึงเพราะว่าคือบางทีอ่ะมันก็ดังล้นๆไปบางทีมันก็วุบๆวาบๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราต้องซ้อมเลยว่าสรุปว่าที่วงเนี่ยสมมติถ้าจะเบาเนี่ยไม่ใช่กลองเบาอยู่คนเดียวแล้วเครื่องดนตรีอื่นยังดังอยู่เราต้องเตรียมไว้ด้วยว่าสรุปว่าที่เราจะเบาเนี่ย dynamic ของมันเราจะเบาทั้งวงบางทีมันพลาดไอ้ตรง dynamic เนี่ยบางคนเบาบางคนไม่เบาบ้างอะไรตรงเนี้ยมันทำให้ตรงนี้มันจะเห็นข้อผิดพลาดบ้างเล็กน้อยนะครับคือถ้าอยากให้เนี้ยบไอ้ dynamic เนี่ยมันแสดงถึงพลังความเป็นทีมเวิร์กเป็น unity ของวงนะครับจริงๆมันนิดเดียวไม่อยากให้พลาดบ่อยนะครับพอมันเห็นหลายๆจุดมันรู้สึกเอ๊ะตรงนี้ถ้าเก็บได้มันจะเนียนเนียนกว่านี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ timing เนี่ยมันมาพร้อม dynamic เลยเนี่ยไอ้สองอย่างเนี่ยรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยคือพยายามจะเน้นเรื่องอารมณ์นั่นแหละ dynamic timing มันเลยพาจะเป๋ไปด้วยบางส่วนนะครับไอ้ส่วนตรงนี้พยายามเน้นนิดนึงคือไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเราส่งพลังเยอะไปหรือเปล่ามันเลยทำให้แบบเวลาเล่นมันจะเป๋ไปนิดนึงนะครับพยายาม concentrate กับสมาธิกับการเล่นด้วยนะครับเอาให้มันครบนะครับทุกอย่างแล้วทุกอย่างจะ perfect นะครับเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตเสริมครับ
ครับ
ผมขออนุญาตใส่เมื่อกี้จดไว้แล้วลืมบอกสำหรับมือกีตาร์นะครับมือกีตาร์คือด้วยสถานที่ตรงนี้มันค่อนข้างก้อง แล้วตอนที่เราออกมาโซโล่เนี่ย reverb มันฉ่ำไปนิดนึง พี่ว่ามันรู้สึกว่ามันฉ่ำไปมันเลยทำให้ sound ของเรามันดู ถอยไปข้างหลัง ถ้าเราปรับ reverb ให้น้อยกว่านี้ เพราะว่าสถานที่เรามี reverb ค่อนข้างก้องอยู่แล้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิด reverb เลยก็ได้นะครับ มันจะชัดขึ้น ส่วนมือเบสตอน slap sound มันจมไปหน่อย พี่ว่าเราปรับ EQ ปรับ EQ ที่ตัวเบสนี่แหละ ให้มันพุ่งขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง slap จะออกชัด ขอบคุณครับ
ขอบคุณคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านนะครับ และนี่คือวงวิวาเช่จากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยปรบมือ ขอบคุณครับ ขอน้องๆมาพักผ่อนกันครับ เชิญครับ เชิญครับ วงต่อไปของเราพร้อมแล้ว